สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ PaulHobby นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับตัวทามิยานะฮะที่เป็นตัวพิเศษนะครับ ตัวพิเศษเลยซึ่งเป็นเหมือนกับนำเอาตัวเวอร์ชัน Let's and Go มา Re-edition อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพิ่มความ Special เข้าไปนะครับ นั่นก็คือตัว Knuckle Breaker นั่นเองนะครับ ตัว Knuckle Breaker เนี่ยถ้าจะเท้าความก็คือเป็นรถประมาณคันที่สองของภาคอของตัวพระเอกภาค Max นะครับ ภาค Max เนี่ยก็คือเป็นภาคที่อยู่หลัง Let's and Go ปกตินะฮะ ก็คือมันก็จะเรียงกันเป็น Let's and Go ภาค ดับเบิลยู จี พี แล้วก็เป็นในตัวภาค Max นั่นเองนะครับ ภาค Max ก็จะเป็นสองพี่น้องฮะ อ่า เลส เลสยะกับโกคินะครับ ซึ่งเลสยะก็เป็นเจ้าของ Shadow Breaker แซด สาม นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น Knuckle Breaker นั่นเอง สีพื้นฐานของ Knuckle Knuckle Breaker เนี่ยจะเป็นสีขาวแดงนะครับ แต่นี่จะเป็น Special Blue Special นะครับ ซึ่งจะเป็นสี body จะเป็นสี Clear Blue นั่นเองนะครับ แล้วออกอตัวของแชสซีก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ตัวแม็กเป็นสีฟ้าแล้วก็ล้อเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันเลย เอาละครับ เอาละครับ เราก็มาต่อกันที่ part ข้างในกันเนอะอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักตัว Knuckle Breaker ตัว Blue Special กันก่อนดีกว่านะฮะ ตัวนี้นะครับโครงจะเป็น Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ Chassis นะฮะ หรือว่าโครง Double X นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าอาส่วนตัวโครง Double X เนี่ยมันต่างกับตัวเดิมยังไงก็คือ เนี่ยฮะ มาดูกันเลย ก็คือด้านหน้าตรงที่มันมีเหมือนเป็น อ่าเขาเรียกว่าการ์ด bumper มาให้นะฮะ แล้วก็ด้านด้านหลังนะฮะที่เป็นก้ามปูอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนตัวเดิมนะ ตัวเมื่อก่อนโครง X ก็จะเป็นตัว อ่าตัวอ่าก้ามปูง่ายๆนะ อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีแบบโค้งเพื่อรองรับการติดชุดแต่งต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่พื้นฐานก็ยังมีความเป็นโครง X ดั้งเดิมอยู่นะ ลักษณะสีนี้นะครับก็คือ Dark Blue Chassis นี่คือเป็นวัสดุพิเศษนะฮะ เป็น เอ บี เอส Resin นะ อันนี้คือเป็นการหล่อขึ้นมาที่ไม่ใช่ด้วยเนื้อพลาสติกนะครับ เนื้อจะดีกว่าเนื้อพลาสติกนะ มีความยืดหยุ่นสูงกว่าแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ มีอ่านี่ครับ เอ บี เอส Resin Nose Guard นั่นเองนะครับ ก็คือแถบตรงนี้นั่นเองนะฮะ หนาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติตัวโครง X เนี่ยด้านหน้ามันจะบางนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบ slope slope ทิ้งดิ่งลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดล้อเล็กนะฮะ แล้วก็สีเอ่อที่เป็นล้อสีฟ้าพิเศษนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นล้อขนาดเล็กนะ ตัวนี้ ยางเป็นยาง hard นะครับ ยางแข็งนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้น super hard นะ อ่า นี่พื้นฐานนะครับ พื้นฐานก็จะเป็นตามนี้นะฮะ เห็นได้ชัดว่าตัวก้ามปูรองรับชุดแต่งได้มากขึ้นนะครับ เอาละ แล้วมาดูกันต่อเขาให้อะไรอีกไหมนะฮะ เหมือนจะไม่ให้ ไม่ได้ให้นะครับ ก็จะเป็นคำเตือนเรื่องของถ่านอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือเขาจะบอกว่าถ่านเขาไม่ได้แถมนะครับ อารมณ์นั้น นะฮะ ข้างหลังมีเลขบาร์โค้ดนะครับ มีเลขโค้ดกล่องนะครับ สองสามสองหกสองเก้า นะครับ ใครเผื่อใครเอาไปแทงหวยก็ตามสะดวกนะฮะ อ่าล่ะ ถุงแรกที่เจอเลยนะครับ นั่นก็คือตัวมอเตอร์ครับ มอเตอร์ตัวนี้ ดูรวมๆแล้วจากตรงนี้น่าจะเป็นมาบูชินะครับ มอเตอร์มาบูชินะ เห็นเป็นน่าจะเป็นตูดขุ่น ไม่ได้ตูดใสนะครับ แล้วก็มี roller มาให้นะฮะ มาบูชิเนี่ยเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นบริษัทที่รับผลิตมอเตอร์ให้กับทางทามิยานั่นเองนะครับ มันจะมีสองค่ายหลักๆ ก็คือมาบูชิกับ อ่า แซด เอ็ม ซี นะครับ แซด เอ็ม ซี นี่ชื่อมันจะตรงๆ คล้ายๆกับอะไรนะ ไทเดเกอร์ นะครับ ไทเดเกอร์ แซด เอ็ม ซี นะฮะ เอาละครับ แล้วก็นี่จะเป็นชุดเฟืองนะฮะ ชุดตาไก่ต่างๆนะครับ ชุดตัวแกนนะครับ แกนขับเคลื่อนนะฮะ ตัวเพลา แกนล้อนะฮะ อารมณ์นี้นะครับ จาระบีเป็นสีฟ้านะครับ ต่อมา โครงครับ อย่างที่ผมบอก โครงเขาเป็นสีนี้เลย โครงกับก้ามปูเนี่ย อ่า โครงเป็นโครง X นะครับ คือเหมือนโครง X ปกตินั่นแหละ แต่ที่มันทำให้แตกต่างเป็น Double X ก็คือ หนึ่งเลย ตัวก้ามปูเนี่ยครับ เห็นไหม ก้ามปูตัวนี้นะ จะไม่เหมือนกับตัวโครง X ดั้งเดิมเลยนะ ไม่เหมือนเลย คนละอย่างเลยนะฮะ จะมีรองรับชุดแต่งได้เยอะมากนะครับ พอสมควรเลย เนี่ยครับ อันนี้พื้นฐานก็จะเป็นเหมือนโครง X อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่ม เหมือนกับเพิ่มตัวจุดนี้ขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะทำให้รองรับตัว nose guard อย่างที่บอกนะครับ ซึ่งทำให้เป็นนี่คือเอกลักษณ์ของโครง Double X นั่นเองนะครับ ตัว nose guard หน้าตายังไงแบบไหน นี่ครับ ตัว nose guard ตัว nose guard คือแถบยาวๆ เนี่ยนะครับ แถบยาวๆนี้วิ่งเลยนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ part พื้นฐานก็เหมือนโครง X นะครับ นั่นก็คือมีที่ปิดมอเตอร์ ตัวปิดห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ตัว ตัวจุดไอ้พักสะพานไฟมอเตอร์นะครับ และนี่ก็คือตัวปิดฝาสวิตช์นะครับ แล้วก็ตัวปิดฐานนะครับ roller พื้นฐาน สวิตช์อยู่นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวปิด body นะครับ ซึ่ง body ของเขาที่ให้มาจะเป็นสีนี้ครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันสวยมาก body ตัวนี้สวยมากๆนะฮะ สีใสแล้วมันเป็นสีฟ้าแบบ ฟ้าอ่อนๆเหลือบๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบฟ้าที่เป็น blue สี blue ปกติของทางทามิยาเลยอ่ะ อันนี้คือเหมือน Special Edition ขึ้นมาเพื่อให้มันแตกต่างจริงๆนะ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยมากนะครับ สวยมากๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือเหมาะแก่การสะสมนะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวล้อครับ ตัวล้อเนี่ยตัวยางก็ยังเป็นสีออกสีน้ำเงินนะฮะ ยังเป็นโทนบลูอยู่นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะ เป็นล้อเล็กนะครับ เป็นล้อเล็กนะ ตัวล้อเล็กมัน อ่า มันจะได้อัตรา อัตราเร่งที่ดีนะครับ อัตราเร่งที่ดี สปีดต้นดีนะ อันนี้คือยอมรับ แล้วก็พอวิ่งได้แบบ พอวิ่งแบบไปเรื่อยๆนี่ก็โอเคเลยนะครับ มันก็จะเร่งแบบไป ไปได้อะ มันมีโอกาสที่จะเร่งแซงได้ง่ายกว่าล้อใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวแม็กฮะ แม็กตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ชัดเจนว่าอันนี้คือสีฟ้าทั้งตัวเลยนะฮะ ตามนี้แล้วก็ตามด้วยข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตามมาตรฐานครับ ก็คือ เอ่อ จะเป็นตัว แมนนวลนะฮะ วิธีไอ้ไอ้คู่มือประกอบนะ คู่มือประกอบแล้วก็เป็นแมนนวลนะครับ แมนนวลนะ พวกวิธีป้องกันต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงสีสติกเกอร์เป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือไล่เรียงมานี่ก็คือทั้ง ทั้ง ทั้งเซตรถแล้วนะครับ สวยมากแล้วตัวตัดกับกระจกที่เป็นสีส้มนะ เป็นเหมือนคู่สีฟ้ากับส้มนะครับ สวยนะฮะ และตัดด้วยสีกลางอย่างสีเหลืองเนี่ย โอ้ มันทำให้แบบรถมันดูมีมิติขึ้นนะครับ นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการประกอบจะเป็นอย่างไรนะครับ บอกได้เลยว่างานนี้สวยคุ้มนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน